สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอโพนาแก้วได้ดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดผ่านกระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดินซึ่งเป็นภารกิจที่สำคัญในการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนอย่างยั่งยืนของกรมการพัฒนาชุมชนกระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดินสิบขั้นตอนประกอบด้วย หนึ่ง ทำความเข้าใจครัวเรือนโครงการทุกครัวเรือน สอง จัดตั้งคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน สาม รับสมัครครัวเรือนสมาชิกเข้าร่วมโครงการ สี่ จัดตั้งกฎชุมชนเข้มแข็ง ห้า ให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องยาเสพติด หก จัดตั้งกองทุนป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด เจ็ด ประชาคมคัดแยกโดยสันติวิธี แปด ทำกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกัน ต่อเนื่อง เก้า การรับรองครัวเรือนปลอดภัย สิบ การรักษาสถานะของชุมชนเข้มแข็ง โดยในการดำเนินกิจกรรมประกอบด้วย กิจกรรมที่หนึ่ง การสนับสนุนการดำเนินงานหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินทุกหมู่บ้าน จำนวน ยี่สิบสาม หมู่บ้าน โดยมีการจัดประชุมหมู่บ้านกองทุนแม่ในระดับอำเภอ เพื่อทบทวนการดำเนินงานตามแนวทางกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยมีการคัดเลือกคณะกรรมการเครือข่ายระดับอำเภอ การส่งเสริมให้หมู่บ้านมีกิจกรรมในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน โดยการแนะนำสนับสนุนวิธีการในการให้ประชาชนในชุมชน ร่วมบริจาคเงินเพื่อสมทบทุนกองทุนแม่ของแผ่นดิน ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่นการจัดทำแผ่นป้ายติดพุ่มผ้าป่า หรือติดกล่องรับบริจาค เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ สื่อสารให้คนในชุมชนได้รู้จักกองทุนแม่ของแผ่นดิน และสร้างความเชื่อมั่นในกองทุนแม่ของแผ่นดินในหมู่บ้านมากขึ้น ซึ่งกิจกรรมดังกล่าว หมู่บ้านได้เงินสมทบเข้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน เป็นทุนปัญญาและทุนศรัทธาในการรับบริจาคเพิ่มขึ้น เฉลี่ยหมู่บ้านละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทต่อหมู่บ้าน กิจกรรมที่สอง การขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการเร่งรัดการดำเนินงานป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดระยะเร่งด่วน สาม เดือน ตามแผนปฏิบัติการ โดยดำเนินการในพื้นที่เป้าหมายพื้นที่สีแดงจำนวน เจ็ด หมู่บ้าน จาก ยี่สิบสาม หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยเป็นการบูรณาการการลงพื้นที่ของภาคีภาคส่วนต่างๆ เพื่อเป็นการร่วมขับเคลื่อนตามแผนระยะเร่งด่วน ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่เป้าหมาย ในหมู่บ้านกองทุนแม่ โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย การประชาคมหมู่บ้านคณะกรรมการ การแสวงหาความร่วมมือและข่าวสาร การสร้างเสริมองค์ความรู้และภูมิคุ้มกันยาเสพติด การจัดทำแผนงานขับเคลื่อนหมู่บ้านกองทุนแม่ให้เกิดเป็นรูปธรรม การเสริมสร้างความเข้มแข็งของหมู่บ้าน โดยการสานพลังของชุมชนป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การบรรยายแลกเปลี่ยนให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องโทษภัยยาเสพติด รวมทั้งการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกันในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง การเสริมสร้างความเข้มแข็งของกองทุนแม่ เพื่อประโยชน์ในการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน การแจ้งข้อมูลเบาะแสบุคคลที่มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดในพื้นที่หมู่บ้าน เพื่อการปราบปราม หรือนำเข้าสู่กระบวนการบำบัดตามกฎหมายอย่างจริงจัง กิจกรรมที่ สาม การจัดตั้งหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดิน ตามนโยบายกระทรวงมหาดไทย ซึ่งเป็นการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติ การแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยนำแนวทาง วิธีการ ขั้นตอนของกองทุนแม่ของแผ่นดิน ไปดำเนินการในหมู่บ้านที่ยังไม่ได้จัดตั้งกองทุนแม่ของแผ่นดิน ให้ครบทุกพื้นที่ โดยใช้กลไกเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน ในทุกระดับ ในการสร้างความเข้มแข็งหมู่บ้าน ชุมชน ให้เป็นรั้วชุมชนในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ทั้งนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด